มากมากค่ะจริงๆตอนแรกคิดว่าจะไม่ร้องให้นะคะเพราะว่าตอน2อร้องไปเยอะกอว่าจะมาเป็นอินฟ้าที่ลงเวทีนี้นะคะจริงๆคือสตอรี่ที่จะต้องขอบคุณผู้ที่มีขอบคุณนะมีมากมากจริงๆถ้าหากว่าสิ่งที่จะพูดหลังจากนี้นะคะตกหล่นใคร คนเพื่อนเลยนะคะที่ทำให้ฟางมีความกล้าที่จะประกวดนางงามจากคนที่เรารู้สึกว่าเราไม่เหมาะสมที่จะเป็นแบบอย่างหรือว่าจะเป็นนางงามได้ขอบคุณพี่เลี้ยงนะคะที่เริ่มสร้างอะไรหลายอย่างมาด้วยกันนะคะแล้วก็ จุดเริ่มต้นของอินฟ้ามหานครนะคะต้องขอบคุณพี่อังนะคะ <t> พี่ดีกรุงเทพฯหหะนครที่ทําให้มีอินฟ้ามหานครเกิดขึ้นและต่อมานะคะก็ต้องขอบคุณรอน,นวัฒน์นะคะแล้วก็ขอบคุณทางเขอบคุณทีมงานมิสแกรนทุกคนที่ทําให้มีอินฟ้ามหาชนขอบคุณที่มองเห็นอะไรหลายอย่างที่ วันนี้ปีที่แล้วหลายๆคนอาจจะไม่ได้เห็นแอบไปเห็นนะคะตอนที่ได้ตำแหน่งมีคลิปที่เป็นเสียง คนที่ไม่ได้ยอมรับในวันนั้นทําให้ฟ้ามีแรงผักดันที่จะพัฒนาตัวเองให้ทุกคนรู้สึกแล้วก็สัมผัสได้ว่าอิงฟ้าวราอาหานี่แหละคือคนที่เหมาะสมที่สุดสำหรับมิสแกรนด์ไทยแลนด์2022 ต,ตัวเองต้องพัฒนาอะไรบ้างถ้าหากว่าความไม่เจอสิ่งเหล่านี้ไม่เคยโกรธจริงๆจังๆเวลาที่เราเห็นข่าวดราม่าหรือว่าดราม่าต่างๆในกลุ่มงานไม่เคยโกรธจริงๆจังใจนะคะเพราะเรารู้สึกว่ามันยิ่งทำให้ฟ้าอยากพิสูจน์ตัวเองและการเวลาตลอดระยะเวลาหนึ่งปีก็ทําให้ฟ้ามีวันนี้ขอบคุณดราม่าทุกๆุกค่ำ่มนะคะ ช่วงประวดต้ารทุ่มจริงๆค่ะต่อไปที่อยากจะขอบคุณนะคะก็คือขอบคุณพี่สันพี่เรียงอีกถึงค,คนที่สู้อะไรกันหลายอย่างะคะ่ะขอบคุณห้องเสื้อที่คอยตัดชุดให้นะคะมีหลากหลายมากๆเลยขอบคุณพี่เบสแบรนด์นงนะคะที่เป็นดีไซเนอร์ที่ตัดชุดให้ที่ฟ้าตั้งแต่รอบของ ตัดชุดให้ในวันทำมาตปั๊บมีขิ้โม้หรือเปล่าคะแล้วก็ขอบคุณพี่อ๋องด้วยนะคะที่ตัดชุดรอบวันไฟนอลให้สำหรับรอบ m มิสแกรนด์ n านาชาตินะคะขอบคุณพี่อันคุณยาขอบคุณอีกหลายหลาแบรนด์นะคะเจลกาลิกดีไซน์หลัยแบรนด์มากๆจริงๆท่าไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะคะ หนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือครอบครัวขอบคุณพี่สาวขอบคุณป้าแดดน,นะคะขอบคุณคุณแม่แล้วก็ ใช่ว่านี่คือสิ่งที่เขาน่าภูมิใจที่สุดเสียดายที่วันนี้เขาไม่ได้อยู่ด้วยแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่มาได้รับจากมิสแกนก็คือขอบคุณบอนอว่า คนขับทุกคนคะ่ะที่ตอนช่วงที่้าประกวดนะคะมิสกแกรนไทยแลนด์บอกว่ามีช่วงหนึ่งที่โทรบอกมิสันว่าขึ้นมาช่วยเก็บของอเพราะว่าไปต่อไม่ไหวแต่ก็จะมีหนึ่งกำลังใจที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องทำให้ได้ที่สุดให้ได้ อนอกด้องนะคะแล้วก็ขอบคุณแฟนความที่รวมตัวกันเปิดด้อมฝันตระที่ทำให้มีแรงซัพพอร์ตตั้งแต่ได้มงจนถึงตอนนี้นะคะไม่ว่าจะได้เป็นพรีเซนเตอร์อะไรไม่ว่าจะทำงานอะไรคือทุกคนพร้อมที่จะช่วยกันซัพพอร์ตทุกอย่างไหนจะเรื่องของการเทรนทวิตหรือว่าการสนับสนุนต่างๆที่ไม่เคยขาดอยู่จริงๆขอบคุณจากใจจริงๆอยากให้รู้ว่า พวกคุณคือหนึ่งกำลังใจสัมพันธ์ที่ทำให้ฟ้ามีวันนี้จริงๆะคะ่ะประมวลให้ตัวเองในน้นะะขอบคุณมิตรภาพนะคะที่มิสแกร t ทำให้ฟ้ารู้สึกอบอุ่นรู้สึกได้เป็นพี่สาวหรือว่าแม่ทัพที่ใครลหลายคนพูดถึงรู้สึกว่าตัวเองมีครอบครัวที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นนะคะตัวฟ้าเองยืนยันว่า หลังจากนี้ไม่ว่าใครจะได้ตำแหน่ง Best Brand Thailand 2023ไปคุณอาจจะเจอดรามา่าไม่มากก็น่อยแต่ขอให้คุณเชื่อว่ามงกุฎจะเลือกคนจริงๆนะคะใช้เวลาใช้ระยะเวลา1ปีในการพิสูจน์ตัวเองให้ได้ว่าเราคือคนที่เหมาะสมแล้วจริงๆและตัวพี่ฟ้าเองก็พรานุญาตแทนตัวเองว่าพี่ฟ้านะคะและตัวพี่ฟ้าเองก็รอตอนรับ น้องๆคนใหม่เข้ามาพร้อมที่จะสนับสนุนแล้วก็เดินไปด้วยกันแล้วก็ขอบคุณตัวเองค่ะขอบคุณตัวเองที่ หลายครั้งที่ยอมรับว่าท้อแท้เหนใจเราก็อยากยอมแพ้ขอบคุณที่มีแรงสู้และมีสติท,ที่จะกลับมาเดินหน้าต่อหลากหลายปัญหาที่เข้ามาพี่สุกให้ฟ้าเห็นว่าทุกอย่างไม่ว่าเราจะสุขหรือว่าเราจะทุกข์มันจะผ่านไปเสมอค่ะบอกอตรงๆไว้หนึ่งปีกับนางงามร้อยดราม่า ไม่เกินจริงค่ะเพราะว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็คือเป็นดราม่าง่ายมากโดนคนว่าง่ายมากโดนคนด่าง,ง่ายมากๆจริงๆหรือว่าเป็นสนามอารมณ์ก็ว่าได้แต่ก็ขอบคุณตัวเองที่สามารถที่จะปล่อยวางหลายๆอย่างทำให้ตัวเองเป็นคนที่เข้มแข็งมากๆคนนเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะอยากรู้แล้วว่า Miss Grand Thailand 2023คนต่อไปคือใคร ก็จะขอทิ <laughs> là, là ้งท so. hmm. <é. S 1> ้ายไว้ด้วยเพลงนี้ค่ะสังหรณ์เพอรู้สึกว่าเป็นตัวของฟ้ามากๆจากคนที่คิดว่านักร้องก็คือนักร้องไม่สามารถที่จะเป็นอะไรได้มากมายต่วันนี้ความพิสูจน์ก็ว่าไม่ว่าคุณจะเป็นนักร้องไม่ว่าคุณจะมีอาชีพไหนถ้าคุณมีความตั้งใจคุณมีความ กลับบ้านนะตอนชือจอยากจะจนอนจะทนเต็มที่างามอคนนี้จ